นี่คือนักมวยมุมน้ำเงินจากคีร์กิสถาน เออร์เมกคูมาชเยฟ วัย สามสิบสาม ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
ตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่คือเพชรนรินทร์สันติมวยไทย นรินทานีครับชื่อจริงๆของเพชรนรินทร์ วัย ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร หน้าที่ของอาจารย์วันยุทธรวมพลนะครับบนเวที ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบสาม ครับ หกสิบห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กับหนึ่งร้อย
วันนี้ต้องเขย่งเลยครับทางด้านของเพชรนรินทร์ครับโอ้โหทางด้านของเออร์เมกนี่ได้ลอยกว่าค่อนข้างชัดเจน แต่ผายมือบอกว่าไม่เป็นไรเลยครับสงครามจิตวิทยาครับ คล่องแคล่วเหลือเกินครับเออร์เมกคูมาชเยฟ
ต้องระวังครับลูกผสมครับ ทางด้านของคูมาชาเยฟ ยกกาดสูงๆครับทางด้านของเพชรนรินทร์ ถือว่าเก๋าเกมเลยนะครับ อ่าครับ ต้องมุดเข้าไปครับทางด้านของเพชรนรินทร์ อ่าครับใกล้ๆแม่ดูครับ
แม่แกผายมือตลอดครับบอกว่าไม่เป็นไรครับเพราะนั้นเพชรนรินทร์ต้องจัดให้หน่อยครับ เดินเข้าไปเบียดเบียดติดติด แม่แต่ว่าหมัดขวาจ้วงโอ้โหดูครับหมัดยาวจริงๆครับเออร์เมกคูมาชเยฟ
ครับหน้าอย่านิ่งครับมาครับโอ้ยปักศอกเข้าเบ้าตาครับเข้าเบ้าตาครับโอ้โหใส่เลยครับเพชรนรินทร์นี่ครับเข้าเบ้าตาเต็มๆครับปักศอกเข้าไป
อ้าวได้เรื่องหรือเปล่าครับ ได้เรื่องหรือเปล่าครับ โอ้ตอนนี้ตาซ้ายมีปัญหาแล้วครับลงไปแล้วครับโอ้
สุดแล้วสุดแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ครับผายมือครับ โอ้โหเป็นศอกนะครับไหวหรือเปล่าครับกรรมการนับแล้วครับวันยุทธ
ได้เลือดครับได้เลือดครับ
โอ้ยแตกเลยครับโอ้ยดูแล้วอันตรายครับจุดอย่างนี้ แพทย์สนามต้องทำงานแล้วครับโอ้ยแตกน่ากลัวเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับโบกมือเลยครับเอาให้แพทย์สนามดูก่อนครับ
ครับ
ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เห็นชัดๆนี่นะครับปากดอกนี้เข้าไปครับ โอ้โหไม่มีนิ้วจิ้มแล้วครับนิ้วจิ้มคงไม่ฉีกแตกขนาดนี้แล้วครับ ดูนะครับนี่ครับต่อยไม่โดนครับ นี่แหละครับนิ้วที่ไหนแล้วครับศอกปักเข้าไปครับเบ้าตาเต็มๆครับ โอ้โหถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียก
มาชเยฟ
มาครับหน้าอย่านิ่งครับมาครับโอ้ยปักศอกเข้าเบ้าตาครับเข้าเบ้าตาครับโอ้โหใส่เลยครับเพชรนรินทร์นี่ครับเข้าเบ้าตาเต็มๆครับปักศอกเข้าไป
อ้าวได้เรื่องหรือเปล่าครับ ได้เรื่องหรือเปล่าครับ โอ้ตอนนี้ตาซ้ายมีปัญหาแล้วครับลงไปแล้วครับโอ้
สุดแล้วสุดแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ครับผายมือครับ โอ้โหเป็นศอกนะครับไหวหรือเปล่าครับกรรมการนับแล้วครับวันยุทธ
ได้เลือดครับได้เลือดครับ
โอ้ยแตกเลยครับโอ้ยดูแล้วอันตรายครับจุดอย่างนี้ แพทย์สนามต้องทำงานแล้วครับโอ้ยแตกน่ากลัวเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับโบก
ครับ
ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เห็นชัดๆนี่นะครับปากดอกนี้เข้าไปครับ โอ้โหไม่มีนิ้วจิ้มแล้วครับนิ้วจิ้มคงไม่ฉีกแตกขนาดนี้แล้วครับ ดูนะครับนี่ครับต่อยไม่โดนครับ นี่แหละครับนิ้วที่ไหนแล้วครับศอกปักเข้าไปครับเบ้าตาเต็มๆครับ โอ้โหถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียก Red Corner
Muay Hardcore มวยมัน